สวัสดีครับ นี่คือช่องพี่นัท Account and Tax บัญชีและภาษีง่ายนิดเดียวครับ เมื่อทุกท่านได้เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ทุกท่านจะไม่พลาด EP ของผมในครั้งต่อไป EP นี้ผมจะพูดภาษีซื้อต้องห้ามคืออะไรครับ หน้าที่สำคัญของผู้ประกอบการธุรกิจคือการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ถ้าคุณเข้าสู่ระบบการจดทะเบียน และคราวนี้ทุก ๆ ครั้งเนี่ยมักจะมีค่าใช้จ่ายบางตัวที่เราส่งให้ฝ่ายบัญชี หรือส่งให้กับสำนักงานบัญชี และสำนักงานบัญชีก็ไม่ให้เราเอามาหักภาษีนะครับ ไม่ให้เรามาหักภาษีขายนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเสียภาษีมูลค่าเพิ่มได้น้อยลง บางท่านก็งงว่าเพราะอะไร บางคนก็ได้เหตุผล หรือบางคนได้เหตุผลแล้วก็ไม่เข้าใจนะครับ วันนี้เนี่ยผมจึงอยากให้เข้าใจเรื่องของภาษีซื้อต้องห้ามก่อนนะครับ ว่าภาษีซื้อต้องห้ามเป็นกฎหมายบังคับในแต่ละเฉพาะนะครับ ว่าภาษีซื้อจำเพศประเภทค่าใช้จ่ายพวกนี้เราไม่สามารถนำจะเอามาหักกับภาษีขายได้นะครับ และภาษีซื้อต้องห้ามนี่นะครับ ข้อดีของมันถึงมันจะหักภาษีมูลค่าเพิ่มไม่ได้ แต่มันสามารถลงเป็นค่าใช้จ่ายทางนิติบุคคลได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องบวกกลับนะครับ คราวนี้เนี่ยภาษีซื้อต้องห้ามผมสรุปมาเป็นประมาณทั้ง 11 ประเด็นได้นะครับ ว่าภาษีซื้อต้องห้ามมีอะไรบ้าง จะทำให้ท่านเนี่ยได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ภาษีซื้อตัวที่ 1 ก็คือไม่มีใบกำกับภาษีขายนะครับ ใช้วิธีจำไม่ได้นะครับ เวลาที่เรามักที่จะเอาเอกสารให้ฝ่ายบัญชีสำคัญคือต้องมีตัวเอกสารจริง ๆ นะครับฝ่ายบัญชีก็ถึงจะเห็นได้ เราจะไปบอกว่าเอ้ยเนี่ยผมซื้อมาแล้วกำลังหาอยู่ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญถ้าคุณไม่มีใบกำกับภาษีขายเนี่ยหรือไม่มีกำกับภาษีซื้อเนี่ยที่ได้รับจากผู้ขายสินค้าเนี่ยคุณก็ไม่สามารถจะนำมาเครดิตได้นะครับ ถ้ากรณีหายคุณก็ไปขอออกใบแทนนะครับ หรือถ้าชำรุดอะไรคุณก็ให้เขาออกใบแทนให้เราได้นะครับ อันต่อมาก็คือชื่อที่อยู่ของผู้ซื้อเนี่ยสำคัญนะต้องเป็นชื่อบริษัทไม่ใช่ชื่อกรรมการ และชื่อที่อยู่ของบริษัทเนี่ยก็ต้องเป็นชื่อที่อยู่บริษัทที่ ตรงกับในทะเบียนภพ20นะครับ แล้วก็ตรงกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ ชื่อถึงจะสามารถที่จะนำมา หักภาษีขายได้นะครับ อันต่อมาก็คือใบกำกับภาษีมีข้อความที่ไม่ถูกต้องหรือไม่สมบูรณ์ในส่วนที่เป็นสาระสำคัญ ส่วนที่เป็นสาระสำคัญก็เช่นชื่อนะครับที่อยู่นะครับ หรือมีคำว่าภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ในที่ที่ชัดเจน คราวนี้เนี่ยมันมีประเด็นอยู่ประเด็นหนึ่งที่พี่นัทได้ เคยเห็นอยู่ก็คือว่าสะกดผิดนะครับ อาจจะพิมพ์ตกสะกดผิด หรือบริษัท จุดๆๆแต่ตกคำว่าจำกัดอยู่ข้างหลัง หรือชื่อที่อยู่ไม่ครบถ้วน ตกคำว่ากรุงเทพไป ตกปยานน้อยไปคำตอบว่าสามารถนำไปหักภาษีขายได้หรือเปล่าคำตอบคือได้นะครับ เพราะกฎหมายใช้คำว่าสาระสำคัญ ถ้าตัวไหนไม่ใช่สาระสำคัญ และเรายังสามารถพิสูจน์ตัวตนของผู้ขายสินค้าให้กับเราได้เนี่ยใบกำกับภาษีซื้อดังกล่าวนำมาหักภาษีขายได้นะครับ อันต่อมาในหัวข้อต่อมาคือข้อที่4เนี่ยนะครับก็คือภาษีซื้อดังกล่าวต้องเกี่ยวข้องกับการขายหรือการประกอบธุรกิจ ในหลักการของการประกอบธุรกิจเนี่ย ผมมักจะสอนลูกค้าหรือสอนลูกน้องเสมอว่าหลัก matching สำคัญ ขายคู่กับต้นทุน ขายคู่กับค่าใช้จ่ายในการขายบริการ ถ้านอกเหนือจากนี้มันไม่ใช่ภาษีซื้อนะ คุณจะเอามาหักไม่ได้ คุณต้องสอดคล้องกับสิ่งที่คุณขาย หลักของสรรพากรมีแค่นี้ครับ คราวนี้เนี่ยมันจะมีภาษีซื้อที่ไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเนี่ย ยกตัวอย่างเช่น เราประกอบธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง แต่เรา ซื้อรถนะฮะ รถเก๋งอย่างเงี้ยนะครับ ไปบริจาคหรือซื้อรถเก๋งให้กับกรรมการบริษัท อย่างเงี้ยภาษีซื้อจากดังกล่าวมันก็ไม่ได้ เพราะมันไม่เกี่ยวข้องกับบริษัทนะครับ มันไม่เกี่ยวข้องกับการประกอบธุรกิจ หรืออันต่อมาก็เช่น พวกกระเช้าของขวัญนะฮะเราบอกว่าเฮ้ยเราซื้อกระเช้าของขวัญนี้ไปให้มอบกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ประกอบธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง มันก็ไม่เกี่ยวอีก เพราะมันไม่ใช่สาระสำคัญในการประกอบธุรกิจว่าคุณจะต้องให้กระเช้า มันจะกลายเป็นค่ารับรองไปพอเป็นค่ารับรองคุณก็ถูกก็ต้องห้ามอยู่แล้ว นะครับ หรือถ้าเป็นเงินรางวัลนะครับ เป็นเข็มรางวัลนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะไม่เกี่ยวข้องกับการประกอบธุรกิจสำคัญนะครับ ภาษีซื้อเนี่ยจะต้องเป็นการเกี่ยวข้องกับการประกอบธุรกิจนะครับ อันต่อมาอันที่5นะครับก็คือภาษีซื้อจากผู้ประกอบการที่ไม่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม อันนี้สำคัญนะครับ บางคนเป็นพวกมิจฉาชีพเลยก็ว่าได้ บางทียังไม่ได้จดแวตอ่ะแต่บอกว่าเราว่าจดแวตแล้ว แล้วออกใบกำกับภาษีซื้อภาษีขายให้เราเนี่ย เราก็ไปหักกับยอดภาษีขาย ปรากฏว่าเราไม่รู้สรรพากรตรวจเจอ พบว่าเป็นใบกำกับภาษีซื้อปลอม เราก็มีความผิดอีก นะครับ กลุ่มพวกนี้ต้องระวังมาก แต่เราก็มีวิธีการตรวจสอบว่าเฮ้ยเราอยากรู้ว่าบริษัทที่เราทำคู่ค้าด้วยเนี่ยประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องเช็คกับอินเทอร์เน็ตนะครับในเว็บไซต์ของกรมสรรพากร หรือเราอาจจะขอทะเบียนภพ20นะครับถ้ากรณีที่คู่ค้าหรือซัพพลายเออร์ของเราเนี่ยเป็นกิจการขนาดใหญ่และมูลค่าในการจ่ายของเนี่ยมันเยอะเราก็ต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะครับ อันต่อมาสำคัญนะครับ ภาษีซื้อจากรถยนต์เมื่อสัปดาห์นู้นผมพูดแล้วแต่วันนี้ขอพูดซ้ำรถยนต์เนี่ยมันจะมีอยู่2ตัวรถยนต์ทั่วไปกับรถยนต์นั่งนะครับ คราวนี้รถยนต์นั่งเนี่ยไม่ได้ทุกกรณีอยู่แล้ว แล้วก็รถยนต์ที่เรียกว่ารถยนต์โดยสารที่นั่งไม่เกิน10ที่นั่งหรือรถยนต์นั่งไม่เกิน10ที่นั่งก็โดนด้วยนะครับจำไว้นะครับรถยนต์นั่งเนี่ยไม่ได้ และรถยนต์โดยสารที่นั่งไม่เกิน10ที่นั่งก็ไม่ได้ รวมถึงค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากดังกล่าวเนี่ยภาษีซื้อดังกล่าวไม่สามารถนำมาหักกับภาษีขายได้นะครับ อันต่อมานะครับก็คือภาษีซื้อตามใบกำกับภาษีซื้ออย่างย่อ เวลาเราเข้าเซเว่นนะครับตรงๆเข้าเซเว่นเราก็จะได้ใบกำกับภาษีอย่างย่อแต่ถ้าเป็นการซื้อให้พนักงานทานหรือกรรมการทานอย่างเงี้ยเราสามารถหักลดหย่อนได้นะครับโดยการขอใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบจาก นะครับจากร้านค้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใบกำกับภาษีซื้ออย่างย่อเนี่ยไม่สามารถที่จะนำมาหักกับภาษีขายได้นะครับผมอันต่อมาคือภาษีซื้อที่ไปใช้กับธุรกิจที่ไม่ต้องเสียภาษี มูลค่าเพิ่มยกตัวอย่างเช่นเราประกอบธุรกิจขนส่งนะครับธุรกิจขนส่ง แล้วก็ อพาร์ตเมนต์นี่ก็ชัดให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ปรากฏว่าเรามีภาษีซื้อนี่นะฮะเกิดขึ้นภาษีซื้อดังกล่าวเราไปหักไม่ได้นะครับเพราะเป็นเราเอาภาษีซื้อที่เกิดจากธุรกิจที่ไม่เสีย VAT เนี่ยไปจ่ายไปหักกับภาษี ไปหักกับตัวที่มันเสีย VAT นี้ไม่ได้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับว่า ธุรกิจหนึ่งเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งแล้วก็บริการนะครับซื้อรถมานะฮะคำตอบก็คือรถเนี่ยไว้ขนส่งเราเนี่ยจะเอาภาษีซื้อจากรถเนี่ยไปหักกับภาษีขายจากงานบริการได้ไหมคำตอบคือไม่ได้เพราะว่ามันคนละเรื่องกันเลยมันเอาภาษีซื้อจากตัวที่เราไม่ก่อให้เกิดเป็น non VAT นะฮะง่ายๆ ไปใช้กับตัวที่มี VAT อันนี้ก็ไม่ได้อันต่อมานะครับเอกสารที่เราต้องมีความสำคัญในอย่างหนึ่งก็คือ เอกสารประเภทลักษณะของ ข้อความที่สำคัญเช่นเอกสารที่ต้องมีคำว่าเอกสารออกเป็นชุดในกรณีที่มีเอกสารตัวอื่นเนี่ยประกบคู่กับใบกำกับภาษีขายเช่นใบเสร็จ slash ใบกำกับภาษี slash ใบแจ้งหนี้อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีสำเนาเพราะฉะนั้นตัวสำเนาก็ต้องมีการเขียนว่าเอกสารออกเป็นชุดตัวจริงให้กับลูกค้าและลูกค้าเนี่ยคืออาจจะเป็นเราเนี่ยเราก็นำใบกำกับภาษีซื้อดังกล่าวนั้นไปหักกับภาษีขายนะครับอันต่อมาก็คือ สาขาที่ออกใบกำกับต้องมีนะครับจะเป็นสาขาสำนักงานใหญ่หรือสาขา1 2 3นะครับก็ต้องได้ อันต่อมาคือภาษีซื้อที่เกิดจากค่าน้ำมันรถจริงๆแล้วค่าน้ำมันรถถ้าเป็นรถที่เป็นไม่ใช่รถยนต์นั่งอย่างที่พูดกันไปแล้วเนี่ยนะฮะ เราสามารถนำค่าน้ำมันเนี่ยมาหักกับภาษีขายได้แต่หลักก็คือจะต้องมีทะเบียนรถนะครับสแตมป์นะครับอยู่ในใบกำกับภาษีซื้อด้วยนะครับมันถึงจะเอามาหักได้และอันต่อมานะครับสำเนาใบกำกับภาษีซื้อก็ไม่ได้นะครับ สมมุติตัวจริงหายแต่บอกว่าเฮ้ยผมมีตัวสำเนาแล้วเอาตัวสำเนาไปหักภาษีไม่ได้นะครับถ้าคุณหายคุณขอออกใบแทนนะครับถ้ามันผิดพลาดคุณยกเลิกแล้วขอออกใหม่นะครับหลักสอนไปแล้วนะครับการออกไปแทนและการยกเลิกและตัวสุดท้ายนะครับอันนี้จะตกม้าตายหลายครั้งมาก คือภาษีซื้อที่เกิดจากการก่อสร้างนะครับที่เกิดจากการก่อสร้างสำหรับธุรกิจที่ไม่เสียภาษีและต่อมาได้ขายภายใน3ปีภาษีซื้อดังกล่าวเนี่ยจะถูกต้องห้ามนะครับเราก็จะไม่สามารถจะเอามาใช้ได้นะครับเพราะสำคัญก็คือภาษีซื้อเนี่ยจะต้องแมทคู่กับภาษีขายนะครับว่าภาษีซื้อเกิดขึ้นขายเกิดขึ้นหลักของมันจะอยู่ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นภาษีซื้อต้องห้ามทั้งหมดนะครับที่ สามารถจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วเราจะต้องคุยกับทางผู้สำนักงานบัญชีหรือผู้ทำบัญชีนะครับเพื่อจะได้รู้ว่าภาษีซื้อดังกล่าวนั้นเอามาหักกับภาษีขายได้หรือไม่ครับ สุดท้ายนี้ถ้าใครเห็นว่าคลิปวิดีโอของผมเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ทุกท่านจะไม่พลาด EP ของผมในครั้งต่อไป และนี่คือช่องทางที่สามารถติดต่อผมได้ครับ หากใครมีคำถามด้านบัญชีและภาษี สามารถแอดไลน์มาถามผม ผมจะตอบด้วยตัวของผมเอง อย่าลืมติดตามผมใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ ในปี 2564 ถ้าใครยังมีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไม่รู้ว่าเราจะยื่นภาษีเมื่อไหร่ยื่นภาษีอย่างไร กลัวสรรพากรปรับ หรือแม้กระทั่งว่าเราไปทำขอสินเชื่อแล้วเขาขอเอกสารด้านภาษีแล้วเราไม่มีนะครับ วันนี้พี่นัทมีคอร์สออนไลน์ภาษีสำหรับบุคคลธรรมดานะครับ ในคอร์สออนไลน์ก็จะมีทุกเรื่องนะครับที่ผู้ประกอบการธุรกิจบุคคลธรรมดาจำเป็นต้องรู้นะครับ ไม่ว่าจะตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่การทำธุรกิจจนไปถึงเรื่องของการเสียภาษีนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับให้ทักมาใน inbox ทักมาในเพจได้เลยนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่บอกราคาและวิธีการรับชมได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ พี่นัทฝากไว้และพี่นัทมั่นใจครับว่าคอร์สออนไลน์ภาษีสำหรับบุคคลธรรมดา จะสามารถแก้ปัญหาที่ทุกท่านมีได้อย่างแน่นอนครับผม